ไม้ดอกอาเซียนเชียงรายริมน้ำกกนะคะต้องบอกว่าประทับใจเนื่องจากว่าได้ชมความสวยงามท่ามกลางอากาศเย็นสบายอุณหภูมิต่ำสุดเพียงแค่ 14 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมด้านกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์นะคะเรื่องของลักษณะอากาศวันนี้ไปจนถึง 23 ธันวาคมก่อนที่จะถึงเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยนะคะอุณหภูมิก็จะหนาวเย็นลงอีกส่วนไทยตอนบนเนี่ยนะคะอุณหภูมิจะลดลงไปราวๆ 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ไปดูบรรยากาศนี้กันก่อนสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายค่ะหรือว่าเชียงราย Flower and Art Festival 2023 งดงามไปทุกจุดนะคะเพราะว่านี่เขาจัดเป็นสวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี่คึกคักมากเลยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจำนวนมากพากันมาสัมผัสความงามของดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ที่มาจัดแสดงไว้อย่างสวยงามภายใต้แนวคิด When you wish upon a star คำอธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาวชื่อดีไหมคะ
ครับ
สวยงามมากๆนะคะดอกไม้ถึงดวงดาว
อืม
นี่ท่ามกลางสภาพอากาศที่เย็นสบายนะคะอุณหภูมิต่ำสุดเพียงแค่ 14 องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายเขาจัดโซนดอกไม้แบ่งเอาไว้เป็นโซนต่างๆสวยงามมากนะคะเหมือนกับเราไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือไปเที่ยวต่างประเทศแล้วชมดอกไม้เลยนี่ต่างชาติเขามาเที่ยวที่เชียงรายก็ต้องประทับใจนะคะเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนมีทั้งโซนประตูสู่ดินแดนแห่งดวงดาวมีปราสาทสีชมพูแสดงถึงความรักความโรแมนติกของคนทั้งโลกเลยนะคะ มีโซนนางฟ้าอธิษฐานขอพรจากดวงดาวค่ะที่เขาจะจัดดอกไม้และแสงเป็นโทนสีขาวและสีชมพูกลางสระน้ำจะมีต้นไม้แห่งความโชคดีด้วยนะคะหลายคนบอกอยากโชคดีก็ไปขอพรกันได้
ครับ
ดูสิมีกุหลาบที่เป็นสี ขาวและม่วง
อืมๆ
แล้วก็มีสีม่วงคือสีสันสวยงามมากๆนะคะดอกไม้นี่หลายสายพันธุ์มารวมกันอยู่ในงานนี้มีโซนการเดินทางของดวงดาวค่ะซึ่งจะมีม่านน้ำตกสวยงามพร้อมทั้งใช้เทคนิค projection mapping ในการสร้างความเคลื่อนไหวให้มีชีวิตชีวา ทุกโซนจะมีแสดงแสงสีเสียงทุกค่ำคืนเลยนะคะและมีการระบำประกอบดนตรีจากเยาวชนในจังหวัดเชียงรายสะท้อนถึงพื้นที่แห่งความสุขค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงอีกมากมายที่น่าสนใจอย่างการจัดแสดงเรือนวิถีชีวิตวัฒนธรรมล้านนาและชาติพันธุ์ถนนคนเดินผลิตภัณฑ์จากชุมชนตามวิถีชีวิตชาวล้านนาและการจำหน่ายพันไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนานาพันธุ์ งานนี้จัดยาวไปจนถึง 2 มกราคม 2567 เลยนะคะต้อนรับปีใหม่ สวยงามมากนะคะ
ครับ
นี่